จะเป็นยังไงเมื่อนักแสดงสาวสุดสวยหลุดเข้าไปในโฆษณายาสระผมที่ตัวเองเล่น สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าตลกร้ายฉบับรีเมคสัญชาติตุรกี เรื่อง Oh Belinda นำแสดงโดยเนริฮันอาเทอร์กิล แซคันชาโคลู และเนซิปเมมิลิ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หนังกล่าวถึงดีลาล่า ดาราสาวชื่อดังเจ้าของรางวัลมากมาย วันหนึ่งเธอได้รับงานโฆษณายาสระผมยี่ห้อเบลินดา แต่แทนที่จะถ่ายตอนสระผมกับฉากว่าวิวนิดหน่อยผู้กำกับดันอยากได้โฆษณาแบบมินิซีรีส์ เธอจึงบ่นกับผู้จัดการส่วนตัว และกล่าวว่าจะยกเลิกงานนี้ แต่พอรู้ค่าฉีกสัญญาค่อนข้างแพง สุดท้ายก็ตกลงจะรับงานครับ ตกดึกขณะดีลาล่ากับแฟนหนุ่มชื่อแซคานกำลังคุยกับเพื่อนๆ ก็โดนอาซู ดาราสาวอีกคนที่แอบชอบแซคานแซะไม่หยุด เธอที่โมโหเลยแซวกลับ ที่หล่อนมักจะลืมบทเป็นประจำ ก่อนจะหันไปบ่นแซคาน ที่นำเรื่องเธอรับงานโฆษณายาสระผมมาบอกทุกคน ก่อนจะอารมณ์เสียอีก ที่เขาตกแต่งเค้กฉลองวันเกิดเป็นหน้ายาสระผมยี่ห้อเบลินดา เมื่อถึงวันถ่ายทำก่อนดีลาล่าจะบ่นผู้กำกับ เขาก็บอกจะรีบถ่ายทำให้เสร็จภายในวันเดียว เธอเลยค่อยเบาใจขึ้นมา สักพักดาราชายชื่อทุนใจที่รับบทสามีในโฆษณายาสระผมก็มาแนะนำตัว เพราะเป็นแฟนตัวยงของเธอ เธอที่รำคาญเลยบอกให้ทีมงานไล่เขาออกไปครับด้านดีลาล่า เธอพยายามแสดงให้ดีที่สุด แม้จะไม่ชอบบทฮันดันในโฆษณาก็ตาม แต่ผู้กำกับก็สั่งคัดบ่อยมาก เพราะอยากให้ภาพออกมาดีที่สุด หลังถ่ายทำไปได้พักใหญ่จนเหลือฉากสุดท้ายคือตอนสระผม ที่ผู้กำกับยังคงไม่พอใจ เพราะมองว่าเธอยังถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ไม่ดีพอ เธอเลยบ่นที่น้ำเย็นมาก แถมคุณภาพยาสระผมก็ห่วยแตก แต่สุดท้ายก็ยอมให้ถ่ายทำซ้ำ เพราะอยากให้งานจบๆไปสักที ด้านผู้กำกับแม้จะผ่านไปหลายเทค แต่เขาก็ยังไม่พอใจ เพราะอยากให้ดีลาล่าถ่ายทอดทุกอย่างของตัวละครฮันดันออกมาทางสถานที่แชมพู และให้คิดเซอร์ใหม่ว่าเธอไม่ได้แสดง แต่เธอเป็นฮันดัน ดีลาล่าเลยพยายามอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ก็แสดงออกมาได้อย่าง perfect ทว่าพอลืมตาขึ้นมาก็พบตัวเองอยู่ในห้องน้ำจริงๆ ไม่ใช่ฉากที่เซตขึ้น เลยมองไปรอบๆ ก่อนจะออกไปสำรวจ จนไปเจอทุนใจ เลยถามทุกคนไปไหนหมด กับเสื้อผ้าของเธออยู่ไหน ซึ่งยังไม่ทันที่ทุนใจจะได้ตอบ เธอก็เปิดห้องไปหาผู้กำกับ ซึ่งพอไม่เจอใครก็หันมาโวยวายทำให้เขาตกใจและปลอบให้เธอใจเย็นๆ แต่เธอกลับโกรธยิ่งกว่าเดิม เพราะคิดว่ากำลังโดนแกล้ง เลยขอเสื้อผ้ามาใส่ แล้วก็ออกไปเรียกแท็กซี่ครับด้านดีลาล่า เธอนั่งแท็กซี่ไปที่บ้านของแซ่คาน ซึ่งพอเคาะบ้านแล้วเข้าบ้านได้ ก็บอกให้เขาจ่ายค่าแท็กซี่ให้หน่อย ส่วนเธอจะขอนอนเพราะปวดหัวมาก ทำให้เขางุนงง เพราะไม่รู้เธอเป็นใคร พร้อมขอร้องให้ออกไปจากบ้าน ไม่เช่นนั้นจะแจ้งตำรวจ เธอเลยหัวเราะออกมาที่เขาหลอกเธออีกคน สักพักก็ต้องตกใจที่อาซูอยู่บ้านหลังนี้เลยเปลี่ยนเป็นโมโหที่ทั้งคู่แอบคบกันจากนั้นก็นั่งแท็กซี่ไปหาเพื่อนๆแทนแต่เพื่อนๆก็ทำทีเหมือนไม่รู้จักเธอเช่นกันทำให้เธอโมโหเข้าไปใหญ่สุดท้ายเลยนั่งกลับไปที่บ้านของทุนใจด้วยความเศร้าสร้อยและงุนงงเมื่อกลับมาถึงบ้านดีลาล่าก็โดนทุนใจหรือที่ตอนนี้บอกว่าตัวเองเป็นสามีชื่อเนจาตีบ่นยกใหญ่เธอเลยมองไปรอบๆแล้วก็พบภาพแต่งงานภาพถ่ายตัวเองกับลูกๆเลยขอตัวเข้านอนพร้อมสั่งให้เขาไปนอนนอกห้องแม้เขาจะไม่พอใจแต่ก็ยอมทำตามรุ่งเช้าดีลาลาก็ตกใจตื่นเพราะสามีหรือเนจาตีแอบเข้ามาในห้องแถมยังมาหืนใส่อีกเธอเลยรีบหนีออกจากห้องแล้วขณะกินข้าวเพื่อนที่ทำงานก็โทรมาหาเพราะเธอเข้างานสายเธอเลยนึกขึ้นมาได้ว่าตามบทฮันดันทำงานเป็นพนักงานธนาคารขณะดีลาล่าทำงานก็เอาแต่เสิร์ชข้อมูลของตัวเองจนรู้ตัวตนของเธอหายไปแล้วบทนางเอกก็ถูกยกให้อาซูแทนทำให้เธอโกรธมากสักพักหัวหน้าชื่ออาคิปก็เรียกเธอไปพบเธอที่โกรธอยู่เลยบอกเขาว่าฮันดันไม่อยู่แล้วมีแต่เธอชื่อดีลาล่าเป็นดาราเจ้าของรางวัลมากมายไม่ใช่พนักงานกระจอกกระจอกพร้อมโวยวายที่ใครๆก็จำเธอไม่ได้ เขาเลยบอกว่าจำเธอได้ทำให้เธอดีใจแล้วเขาก็พาเธอไปยังสถานที่แห่งหนึ่งครับหลังอาคิปขับรถไปสักพักจนดีลาล่าหลับพอเธอตื่นก็พบเขาต้องการให้เธอร่วมรักเธอจึงตะโกนออกมาด้วยความโกรธทำให้เขางุนงงเพราะนึกว่าเธอจะเล่นบทบาทใหม่เธอที่โมโหอยู่เลยบอกให้เขาขับรถกลับไปที่ทำงาน ตกเย็นดีลาล่าก็มาร่วมทานอาหารกับครอบครัวของเนจาตีประกอบด้วยพ่อแม่กับน้องสาวของเนจาตีแต่พอได้เจอหน้าสามีของน้องสาวซึ่งก็คืออาคิปเธอก็ตกใจและอึ้งจนพูดอะไรไม่ออกสักพักก็เริ่มหน้ามืดพอรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ทันเลยหนีไปสงบสติอารมณ์อยู่ในห้องน้ำแล้วพอหันไปเห็นยาสระผมยี่ห้อเบลินดาก็นำมาสระเพราะหวังว่าตัวเองจะได้กลับไปโลกเดิมแต่ก็ไม่ได้ผลทำให้เธอเสียใจส่วนทุกคนก็งุนงงว่าเธอหนีมาสระผมทำไม แล้วภาพก็ตัดมาที่ดีลาล่าถูกส่งมารักษายังโรงพยาบาลจิตเวชเธอเลยอธิบายให้หมอฟังว่าเธอคือดีลาล่าเป็นนักแสดงไม่ใช่ฮันดันพร้อมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเธอเลยสุดท้ายเธอจึงต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ในโรงพยาบาล วันหนึ่งขณะดีลาล่าอยู่ในห้องพักรวมก็มีหญิงชรามาคุยกับเธอโดยพูดถึงเมตาเวิร์สลูนอนเลิกปฏิเสธโกรธและให้ต่อรองแต่อย่ารับมันมาทำให้เธอขำไม่หยุดทว่าหญิงชราก็พูดต่อจงเล่นไปตามบทแล้วหนทางจะเปิดเองเธอเลยหันไปมองรูปปั้นและคำคมที่เขียนไว้ว่าปัญญาและเหตุผลแก้ไขได้ทุกอย่างเลยคิดอะไรขึ้นมาได้จากนั้นดีลาล่าก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแสดงตามบทบาทพร้อมบอกหมอเธอคือฮันดัน ซึ่งพอหมอเห็นเธอดีขึ้นจริงๆก็ยอมให้กลับบ้านโดยบอกเธอเป็นโรคซึมเศร้าชนิดออฟฟิศซินโดรมแต่ดูเหมือนแม่ของเนจาตีจะยังคงไม่เชื่ออยู่ดีแถมตกดึกคืนนั้นเนจาตีก็มาหืนใส่อีกดีที่ลูกชายอยากมานอนด้วยเลยรอดมาได้ รุ่งขึ้นดีลาลาก็ไปหาแซคานที่โรงละครเพื่อขอคุยกับเขาซึ่งพอรู้เขาคงจำเธอไม่ได้แน่ก็ขอร้องให้เขาดันเธอเข้าวงการแสดงแทนเพราะมั่นใจในพรสวรรค์การแสดงของตัวเองซึ่งเขาก็จะยอมรับปากต่อเมื่อเธอพลีกายให้เธอจึงจำต้องยอมทว่าหลังเสร็จกิจเขาก็บอกจะแนะนำให้เพียงแต่เธอจะได้แสดงไหมก็แล้วแต่ฝีมือของเธอส่วนที่บ้านเธอก็พยายามทำตัวให้เหมือนทันดานที่สุดเพียงแต่อาคิปก็ยังโทรมาวอแวไม่เลิกเมื่อถึงวันคัดตัวดีลาลาก็แนะนำตัวกับทีมงานพร้อมขอโทษที่วันก่อนทำตัวไม่ดีซึ่งทุกคนก็ดูเหมือนจะยังคงโกรธอยู่ยกเว้นอาซูที่แม้จะโกรธแต่ก็อยากให้เธอเสียหน้ามากกว่าเลยให้เธอลองแสดงดูทว่านั้นกลับผิดคาดเพราะดีลาลาแสดงได้ดีสมบทบาททำให้คนอึ้งโดยเฉพาะอาซูที่ถึงกับร้องไห้สุดท้ายเลยให้เธอรับบทเป็นพี่สาวนางเอกทำให้เธอดีใจมากรุ่งขึ้นดีลาลากับญาติๆก็ไปปิกนิกด้วยกันซึ่งแม่ก็บอกเรื่องอาคิปไม่มากับน้องสาวของเนเจอตีหล่อนเลยบอกอาคิปติดธุระแต่แม่ก็ยังบ่นไม่เลิกดีลาลาเห็นอย่างนั้นเลยไปปลอบน้องสาวพร้อมชวนหล่อนไปเป็นเพื่อนช่วงเวลาที่เธอต้องไปซ้อมละครหล่อนที่เบื่อๆเลยยอมตกลงหลังกลับจากปิกนิกขณะดีลาลายกของเข้าบ้านอาคิปก็พุ่งเข้ามาเอามือปิดปากเธอเพื่อถามถึงเงินทำให้เธองุนงงจนได้รู้ทั้งคู่ยักยอกเงินธนาคารแล้ววางแผนจะหนีไปด้วยกันซึ่งที่มันโมโหเพราะโดนทางสถาบันทำร้ายมาจึงคาดคั้นถึงถุงเงินดีที่เนจาตีมาตามมันเลยหนีไป ในเวลาต่อมาดีลาลาก็แสดงไปตามบทบาทเดิมคือเป็นภรรยาเป็นแม่เป็นนักแสดงและเพิ่มเติมคือต้องหาถุงเงินด้วยโดยมีคำพูดของหญิงชราก้องอยู่ในหัวว่าจงเล่นตามบทบาทต่อไป ทว่าวันหนึ่งขณะทุกอย่างดำเนินไปได้สวยจู่ๆก็มีรถพุ่งชนเธอจนรถของเธอไปชนเข้ากับหม้อแปลงไฟฟ้าซึ่งพอฟื้นก็พบจดหมายที่เขียนไว้ว่าทางสถาบันให้เวลาเธอหาเงินอีกแค่24 ชั่วโมงขณะดีลาล่ากำลังนั่งเซ็งพอได้รับบาดเจ็บที่หัวกับแขนด้วยเนจาตีก็มาปลอบโดยเล่าถึงช่วงเวลาได้เจอกันครั้งแรกแม้มันไม่น่าประทับใจแต่ก็พอให้เธอผ่อนคลายลงบ้างสุดท้ายเลยยอมมีอะไรอะไรด้วยแล้วระหว่างทำกิจกรรมก็เหลือบไปเห็นนาฬิกาตายกับรูปปั้นแมวเลยเดาว่าถุงเงินคงอยู่ตรงนั้นแน่ซึ่งก็ซ่อนไว้ตรงนั้นจริงๆนั่นเลยทำให้เธอโล่งใจมากรุ่งขึ้นดีลาลาก็เขียนจดหมายลาทุกคนซึ่งขณะไปลาลูกสาวหล่อนที่ตื่นอยู่ก็ถามแม่ตัวจริงจะกลับมาใช่ไหม เธอที่ไม่แน่ใจเลยตอบว่าน่าจะ นั่นเลยทำให้หล่อนยิ้มออกมาทว่าพอออกมาจากบ้าน จู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่พาเธอไปสถานีตำรวจครับ เมื่อดีลาลามาถึงสถานีตำรวจก็ขอเจ้าหน้าที่กลับ เนื่องจากต้องรีบไปแสดงละครเวที อีกอย่างเธอก็ไม่เกี่ยวข้องกับคดีอะไรทั้งสิ้น แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกต้องรอให้ผู้หมวดกลับมาก่อน ซึ่งระหว่างรอเนจตีก็โทรกระส่งข้อความมาหา เนื่องจากเห็นจดหมายที่เธอทิ้งไว้ ส่วนทางทีมงานก็โทรมาตามเธอเช่นกัน แต่เธอก็ไม่กล้ารับสายทั้งหมด จวบจนเกือบเย็น ผู้หมวดก็กลับมา เธอเลยบอกเขาเธอไม่เกี่ยวข้องกับสถาบันใดๆทั้งสิ้น จนได้รู้ที่ถูกเรียกมา เพราะเธอขับรถไปชนหม้อแปลงไฟฟ้า และถ้าให้การแล้วก็กลับไปได้ นั่นเลยทำให้เธอโล่งใจมาก หลังเสร็จธุระดีลาลาก็รีบไปลงละคร แต่ทางทีมงานก็บอกได้จ้างคนอื่นมาแสดงแทนแล้ว เนื่องจากเธอไม่ยอมมาซ้อม ปิดบังเรื่องแต่งงานกับโกหกว่าเป็นนักแสดง นั่นเลยทำให้เธอทั้งโกรธทั้งเสียใจ โดยเฉพาะแซคานที่ไม่ยอมช่วยพูดอะไรเลย อาซูที่เห็นเธอยังไม่เลิกหวังก็บอก มันจบแล้ว เธอไม่ได้แสดง รวมถึงแซะเรื่องเธอไม่มีตัวตน ดีลาลาจะอึ้งไป เพราะอุตส่าห์ทำทุกอย่าง ทั้งสวมบทบาทยอมหลายๆอย่าง เพื่อจะได้กลับมายังจุดเดิม แต่ท้ายที่สุดแล้ว เธอก็ยังคงไม่มีตัวตนเหมือนเช่นเคยครับ ด้านดีลาลาเธอที่สิ้นหวังได้เดินขึ้นไปบนดาดฟ้า โดยหวังจะจบชีวิตตัวเอง ทันใดนั้นฝนก็เทลงมาพร้อมกับละครเริ่มแสดง เธอจึงเต้นออกมาตามบทบาทที่ได้รับ และพอเห็นเนจาตีกับสถาบันมา เธอก็นำเงินทั้งหมดมาโปรย ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ละครโปรยกระดาษพอดี หลังละครเล่นจบ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ดีลาล่าเต้นจบเช่นกัน เธอก็ได้เดินออกมาจากโรงละคร ผ่านเนจาตี อาคิป และผู้คนมากมายที่มาเก็บเงิน และวินาทีที่จะถูกสถาบันขับรถพุ่งชนนั้น เธอก็เงยหน้าขึ้นฟ้า และค่อยๆลูบผมตัวเอง จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ดีลาล่ากลับมายังสถานที่ถ่ายทำโฆษณายาสระผมเบลินดา พร้อมๆกับเสียงผู้กำกับสั่งคัด และตะโกนชื่นชมกับการแสดงของเธอ เพราะคิดไว้แล้ว ไม่มีใครเข้าถึงบทบาทฮันดันได้ดีเท่าเธอแน่ แต่เธอก็ยังคงอึ้งๆและตกใจอยู่ทว่าพอผู้กำกับบอกจบแล้ว ก็ค่อยคลายกังวลลง และคิดว่าเรื่องราวแย่ๆที่เจอนั้นเป็นแค่ฝันไป ก่อนที่จะก้มลงมองที่แขนของตัวเอง และพบว่ารอยฟกช้ำยังคงอยู่ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของดาราสาวชื่อดีลาล่าที่วันหนึ่งได้รับงานโฆษณายาสระผมยี่ห้อหนึ่ง แต่ขณะลองสระผมอยู่นั้นก็ได้หลุดเข้าไปในโฆษณาทำให้เธอตกใจ และก็พยายามหาวิธีออกจากชีวิตนั้นให้ได้ และด้วยความสามารถทั้งหมดที่มีในที่สุดก็กลับมายังโลกเดิมได้สำเร็จ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Oh Belinda หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.4 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ